สรุปเอกัจจะสัสตวาทะ ภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์เหล่านั้นมีวาทะว่า บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง บัญญัติอัตตาและโลกว่า บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง ด้วยมูลเหตุสี่อย่างนี้แล ก็สมณพราหมณ์เหล่านั้นทุกจำพวกมีวาทะว่า บางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยง บัญญัติอัตตาและโลกว่า บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง ด้วยมูลเหตุทั้งสี่อย่างนี้ หรือด้วยมูลเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้ ไม่พ้นไปจากนี้ ภิกษุทั้งหลายเรื่องนี้ตถาคตรู้ชัดว่า มูลเหตุแห่งทิฏฐิเหล่านี้ที่บุคคลยึดถืออย่างนี้ แล้วย่อมมีคติและภพหน้าอย่างนั้นอย่างนั้น ตถาคตรู้มูลเหตุนั้นชัด และยังรู้ชัดยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกจึงไม่ยึดมั่น เมื่อไม่ยึดมั่นจึงรู้ความดับด้วยตนเอง รู้ความเกิดความดับคุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดเวทนาออกจากความเป็นจริง ตถาคตจึงหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้แลลึกซึ้งเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากสงบประณีต ใช้เหตุผลคาดคะเนเอาไม่ได้ ละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิต ซึ่งตถาคตรู้แจ้งได้เอง แล้วสั่งสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตาม อันเป็นเหตุให้คนกล่าวยกย่องตถาคตถูกต้องตามความเป็นจริง